อ่ะเปิดคลิปนะครับอาจารย์เต๋า
สวัสดีครับ วันนี้พบกับนักล่าสายแป๊กวันนี้เรามาละจันเนี่ยครับ ย้ายจันด้วยละจันไปด้วย ไม้ไหม้เราปักไม้รอเรียบร้อยแล้วครับทีนี้ เราก็จะมาย้ายจันไป ละไปด้วยนะครับ เมื่อกี้เรา พอดีได้ตัวมาแล้ว นี่เราก็ลองดูกันต่อไปว่าจะติดไหมติด เอาละครับ สัมผัสได้ถึงบางอย่าง
ลั่นครับ
ลั่นครับ
หุ้ยมีตัวมีตัว ไข่ใหญ่ทั้งนั้นเลยว่าวันนี้
สายใหญ่ครับวันนี้
โอ้โห เดี๋ยวขออนุญาตครับ ไซส์ใหญ่มากครับนี่ครับ โอมามิ สองแล้วครับ
มามิ
รู้สึกได้ถึงบางอย่าง
มันจะเป็นรากไม้ข้างล่าง บางอย่าง ลั่นครับ
ลั่นครับมีตัวหรือไม่
มีตัวไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีครับอันนี้ อันนี้ไม่มีตัวครับ
โอเคครับ เอามี โอ้โหครับวันนี้จานเต๋าหมานมากครับ
สามตัวแล้ว
สามตัวนะครับจะดูแล้วจะทำลายสถิติแน่เลยครับวันนี้
สามตัว
เป็นไงครับอาจารย์เต๋า
โอ้โห หวานครับวันนี้เอาเลย
อืม ตามลุ้มตามชมกันต่อนะครับ อันนี้เป็นแนวเขตที่เราลงข้างดงอ้อยนะครับ มีตัวหรือไม่ ลุ้นโดยอาจารย์เต๋า วันนี้จะทำลายสถิติไหมครับลั่นครับ
ลั่นครับ
หอยครับ ปูครับ
มันติดแถวไหนอะ ส่วนมาก
ส่วนมากก็ติดนู้นแนวนู้นแหละ ลั่นอีกแล้วปู
โอ้อีกแล้วครับ
ไม่มีปูอีกแล้วโอ้โหลุงนี้เก็บไว้ก็ดีเพราะน่าปล่อยเลยครับ
เรามาลุ้นกันนะครับ ลั่นลั่น ลั่นครับ
ลั่นครับมีตัวหรือไม่ครับ ไม่มีครับ
ไม่มีครับ ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับ ติดกิ่งไม้ทั้งนั้นเลย ข้างล่าง
ปู เรามาลุ้นมาชมกันอันสุดท้ายนะครับ อันสุดท้ายท้ายสุดครับ มีตัวหรือไม่
วันนี้เราทำลายสถิติไม่ได้แล้วครับ สถิติเรายังทำลายไม่ได้ โตยังไง ลั่นไม่ลั่นลั่นครับ โตไหม ปูครับ
โอ้โหปูอีกแล้วครับปูกับหอยครับ กามใหญ่ด้วยกามโก
ครับโอ้ ไม่เข้าเลยครับ
นะครับปิดคลิปให้หน่อยครับอาจารย์ตาครับ
ครับวันนี้เราก็ได้มาแค่สามตัวครับทำลายสถิติไม่ได้เลย เดี๋ยวเราไปลงกันใหม่ แต่โอกาสหน้าได้เจอแน่ครับผมว่าต้องทำลายสถิติได้แน่ โอเคครับยังไงอย่าลืมติดตาม นักล่าสายแป๊กนะครับ อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วย เป็นกำลังใจพวกเรานะครับ วันนี้พอแค่นี้ครับสวัสดีครับ